ชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธมิใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรมแต่ชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆเพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดีผู้ฟังชาดกควรฟังด้วยความพิจารณาและในที่สุดก็จะสามารถนำหลักธรรมที่ได้ไปใช้เป็นคุณประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่นชาดก 500 ชาติ พุทธกาลครั้งนั้นณเชตวันมหาวิหารในนครสาวัตถี สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีพระเมตตาธิคุณต่อภิกษุรูปหนึ่งซึ่งกำลังเบื่อหน่ายคลายความเพียรลง ทรงอนุเคราะห์ด้วยพุทธวาจาว่า ดูก่อนภิกษุบัณฑิตในกาลก่อนนั้นได้ทำความเพียรที่ไม่น่าจะทำได้แม้ได้รับบาดเจ็บสาหัสเพียงใดก็มิได้ละความเพียร แล้วพระพุทธองค์ก็ทรงระลึกชาติด้วยบุพเพนิวาสอนุสติญาณด้วยชาดกขึ้นเรื่องหนึ่ง โภชาชนียชาดก ความเพียรอันยิ่งใหญ่ โภชาชนียสินธพ ม้ามงคลแห่งนครพาราณสีได้กระทำความเพียรอันยิ่งใหญ่แม้ได้รับบาดเจ็บอย่างสาหัสแต่ก็ไม่ละความเพียร พระเจ้าพรหมทัตผู้ปกครองนครพาราณสี แผ่นดินอันกว้างใหญ่สมบูรณ์มั่งคั่งยากยิ่งจะหาเมืองใดเปรียบ นอกจากปราสาทราชมณเฑียรอันยิ่งใหญ่แล้ว อาชาสง่างามนามโภชาชนียะก็ถือเป็นสมบัติล้ำค่าที่เจ้าเมืองอื่นๆต้องการหวังครอบครอง โภชาชนียะม้าในตระกูลสินธพซึ่งบังเกิดจากพระโพธิสัตว์ มีพละกำลังเลิศกว่าม้าทั้งปวงวิ่งเร็วดุจสายฟ้า หากแม่ทัพผู้ใดได้ควบก็สามารถรบชนะได้ทั้ง10 ทิศ พละกำลังความสามารถของโภชาชนียะเป็นที่ร่ำลือไปทั่วสารทิศ วันเวลาล่วงเลยผ่านไปพระเจ้าพรหมทัตจากเจ้าเมืองหนุ่มสง่างามก็ล่วงเข้าวัยชรา แม่ทัพนายกองคู่พระทัยก็ล้วนแก่เฒ่าลงเช่นกัน เป็นโอกาสให้เจ้านครทั้ง7เมืองในชมพูทวีปร่วมมือกันนำทหารเข้าล้อมหวังยึดนครพาราณสีและอาชาโภชาชนียะทรัพย์สมบัติที่มีค่ามหาศาล
เจ้าเมืองทั้งเจ็ดมีหนังสือแจ้งมาว่าท่านจะยอมสละราชบัลลังก์แต่โดยดีหรือจะสละด้วยน้ำตา
เฮ้ย ไอ้ทูตคนนี้มันกล้าพูดกับพระราชาของเราถึงเพียงนี้เชียวหรือถือดีมากไปแล้ว
น้อย มาคนเดียวยังกล้า
เสียบมันข้างหลังเลยไหมเพ่
ได้ข่าวว่าท่านมียอดอาชามิใช่หรือ แน่จริงก็ควบออกไปรบเลยสิ อยากจะเห็นนักว่าแน่สักแค่ไหน
ข้าไม่ยอมให้ใครมารังแกง่ายๆหรอก แล้วพวกท่าน จะได้เจอดีเหมือนกัน
หลังจากที่ทูตกลับไป พระเจ้าพรหมทัตทรงเรียกประชุมอำมาตย์ราชมนตรีทั้งหมด
หากปล่อยให้เจ้าเมืองทั้งเจ็ดนำทหารมาบุกยึดชาวบ้านต้องบาดเจ็บล้มตายเป็นอันมากแน่ๆพวกท่านว่าควรจะทำอย่างไรดี
ข้าแต่สมุติเทพข้าพระบาทจะขอสละตัวเองทำลายกองพลทั้งเจ็ดก่อนที่พวกมันจะเข้ามาบุกยึดเมืองเราเองพะยะค่ะ
ท่านเพียงคนเดียวจะรับศึกใหญ่ครั้งนี้ได้หรือ
ข้าแต่สมุติเทพถ้าข้าพระบาทได้ม้าโภชาชนียะแล้วไซพระราชาทั้งเจ็ดพระองค์ก็มิเกินความสามารถของข้าพระบาทได้หรอกพะยะค่ะ
ถ้าท่านมั่นใจเช่นนั้นม้าสินธพโภชาชนียะหรือม้าอื่นก็เอาเถิดชีวิตเราและชาวพาราณสีอยู่กับท่านแล้วขอให้มีชัยกลับมาเถิด
นายทหารม้านั้นรับพระดำรัสแล้วก็ถวายบังคมพระราชาลงจากปราสาท นำม้าสินธพโภชาชนียะมา แล้วก็ผูกสอดเกราะทุกอย่าง เหน็บพระขรรค์ขึ้นหลังม้าออกจากพระนครไปประดุจฟ้าแลบ นายทหารม้านำทหารเข้าโจมตีข้าศึกทัพแรกอย่างรวดเร็วและรุนแรงดุจธนูยักษ์
เอาบุกเข้าไปพวกเราจับตัวเจ้าเมืองให้ได้
บุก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 เฮ้ยเจ้าม้าแกมาวิ่งแซงข้าได้ไงวะแกต้องให้ข้านั่งควบไปสิโว้ย
รอด้วยม้าข้ามันวิ่งช้า
แค่ชั่วพริบตาเดียว ม้าสินธพโภชาชนียะและนายทหารม้าผู้กล้าหาญก็สามารถทะลวงเข้ามากลางค่ายข้าศึกกองทัพแรกได้และจับเจ้าเมืองมาได้อย่างง่ายดาย
ข้าพระบาทจับตัวเจ้าเมืองกองทัพแรกมาให้แล้วพระเจ้าค่ะ
เก่งมากขอให้เจ้าโชคดีได้รับชัยชนะปราบอีก6กองทัพให้ได้
เมื่อจับราชาองค์ที่หนึ่งได้และนำเข้าสู่พระนครแล้วนายทหารม้าและอาชาโภชาชนียะก็บุกตะลุยตีค่ายอื่นๆต่อไปจนจับพระราชาได้ถึง5พระนคร
มันเก่งจริงนี่วะไม่น่าเลยเรา ปล่อยเราไปเถอะเราโดนมันบังคับมา ข้าอยากกลับบ้าน
ที่ตอนนี้มาทำโอดครวญอยู่ในคุกไปเถอะพวกเจ้าไปเถอะเจ้าโภชาชนียะเราไปทำลายกองทัพที่6กันต่อ
นายทหารม้าควบอาชาโภชาชนียะต่อสู้กับกองทัพที่6อย่างสุดกำลัง จนสามารถจับตัวพระราชามาได้ แต่อนิจจาการทำศึกกับกองทัพที่6นี้ อาชาโภชาชนียะเสียหลักได้รับบาดเจ็บสาหัส
โถ่เอ้ยเหลืออีกเพียงค่ายเดียวเท่านั้นเอง เฮ้ย ในเมื่อเจ้าบาดเจ็บสาหัสถึงเพียงนี้ก็พักเถอะเราจะควบม้าตัวอื่นไปแทนก็ได้
โอ้โห โดนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยมีตั้งหลายแผลเนี่ย
เลือดเต็มเลยอะน่ากลัว
เจ้าเนี่ยเป็นทหารเสียเปล่าใจเสาะจริงๆ <laughs> ไปดีกว่าเห็นแล้วเป็นลม
เพื่อนเอ๋ย นอกจากเราแล้วไม่มีม้าตัวไหนที่จะพาเจ้าไปทำลายค่ายที่7ของศัตรูได้หรอก
ถึงแม้อาชาโภชาชนียะจะบาดเจ็บสาหัสเพียงใดแต่ก็ยังมีความเพียรไม่หวาดหวั่นต่อความเจ็บปวดเนื่องด้วยรู้ว่ามีเพียงตนเองเท่านั้นที่จะพานายทหารผู้กล้าออกรบจนชนะได้
หากว่าเรายอมแพ้ต่อความเจ็บปวดเสียตั้งแต่ตอนนี้ทัพเราก็คงต้องพ่ายแพ้พระเจ้าพรหมทัตก็จะเป็นอันตราย เราจะไม่ยอมแพ้ เราจะเพียรพยายามต่อสู้จนชนะข้าศึกทั้งหมดให้ได้ ไปเถอะนักรบผู้กล้าไปทำลายค่ายที่7ด้วยกัน
อาชาโภชาชนียะทนต่ออาการบาดเจ็บฮึดสู้จนจับพระราชาได้ เมื่อมาถึงทวารหลวงก็สิ้นแรงล้มลง
โอ้ไม่ข้าแต่มหาราช พระองค์อย่าทรงฆ่าพระราชาทั้ง7เลย จงให้กระทำสาบานแล้วปล่อยไป แม้พระองค์ก็จงทรงบำเพ็ญทาน รักษาศีลทรงครองราชสมบัติโดยธรรมเถิด
ด้วยพระบารมีแห่งพระโพธิสัตว์คำสั่งเสียในสำนึกของอาชาโภชาชนียะก็รู้แจ้งในพระทัยของราชาพรหมทัตทุกประการ เมื่อสั่งเสียเสร็จอาชาโภชาชนียะก็จากโลกไปอย่างสงบสุข พระเจ้าพรหมทัตโปรดให้ทำพิธีศพม้าสินธพโภชาชนียะอย่างสมเกียรติและได้ประทานยศใหญ่แก่นายทหารม้าและทรงทำตามคำสั่งเสียของอาชาโภชาชนียะครองราชย์โดยทศพิธราชธรรมตลอดพระชนชีพ